ผมเชื่อครับว่าใครๆเนี่ยก็อยากเจอคนที่ใช่เนาะแต่ว่าสิ่งที่หลายคนเนี่ยสงสัยคือการจะเจอคนที่ใช่เนี่ยมันจำเป็นว่าต้องคบไปก่อนหรือเปล่าหรือว่าเราสามารถเช็คได้เลยว่าเฮ้ยคนคนนี้ใช่หรือไม่ใช่ก่อนที่เราจะคบกันจริงๆแล้วผมต้องบอกว่ามันมีวิธีเช็คเบื้องต้นครับที่เราสามารถเช็คได้ว่าคนคนนี้น่าจะมีโอกาสใช่และคบกับเราไปได้นานไหมโดยที่เราไม่จำเป็นต้องไปคบกับเขาเป็นแฟนก่อนเพราะว่าถ้าหากว่าเราต้องไปคบกับใครสักคนเป็นแฟนก่อนเพื่อเช็คว่าใช่ไม่ใช่บางทีมันอาจจะเสี่ยงเกินไปอาจจะทำให้เราเสียใจเสียเวลาก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้สิ่งเหล่านี้ถ้าเราสามารถเช็คก่อนที่เราจะเป็นแฟนเขาได้มันก็สามารถทำให้เราเนี่ยมีโอกาสที่จะคบกับเขาได้ยืนยาวมากขึ้นและมีโอกาสที่เป็นคนที่ใช่ได้ง่ายมากขึ้นในอนาคตเนาะโดยที่ไม่จำเป็นต้องทำให้เราเนี่ยเสียเวลามากแค่ทำการคุยกันทำความรู้จักกันเนี่ยเราก็สามารถเช็คสิ่งเหล่านี้ได้แล้วมาดูครับว่าเราต้องเช็คอะไรบ้างมาเริ่มเลยครับข้อที่หนึ่งครับก็คือแกนการใช้ชีวิตของเขาครับคนเราทุกคนครับจะมีแกนการใช้ชีวิตของตัวเองเป็นหลักสิ่งนี้ครับในภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า core value คือสิ่งที่คนเราเนี่ยยึดมั่นบางคนอาจจะบอกว่าความจริงใจเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดคนบางคนบอกว่าความเข้าใจเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดคนบางคนบอกว่าการใช้ชีวิตตามใจตัวเองเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเอาง่ายๆก็คือความอิสระอะไรแบบนี้หลายๆคนครับมี core value ที่แตกต่างกันซึ่งถ้าหากว่าคนสองคนมาเจอกันแล้วบางคน core value คือความซื่อสัตย์สำคัญที่สุดอีกคนนึงคือความเป็นอิสระในชีวิตสำคัญที่สุดไอ้คนที่อิสระอาจจะมองว่าความซื่อสัตย์ไม่สำคัญกับเขาขนาดนั้นมันอาจจะทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันอยู่ด้วยกันไปก็ไม่เข้าใจกันเพราะ core value นี่แหละคือตัวที่มันกำหนดทัศนคติของคนที่ยึดถือ core value นั้นๆเพราะฉะนั้นการที่คุณจะคบใครสักคนการที่คุณมี core value ที่ใกล้เคียงกันมันทำให้ความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยไปได้ง่ายมากขึ้นนี่ถือว่าเป็นหนึ่งข้อสำคัญที่คุณจะสามารถเช็คได้ว่าคนคนนี้เขาใช่กับคุณไหมในเบื้องต้นต่อมาข้อที่สองครับก็คือไลฟ์สไตล์ของเขาคนบางคนครับชอบอยู่คนเดียวรู้สึกว่าอยู่คนเดียวอ่านหนังสือทำงาน happy มีความสุขแต่คนบางคนครับรู้สึกว่าอยู่คนเดียวไม่ได้รู้สึกว่าการเจอผู้คนมันคือความสุขของเขาคนหนึ่งชอบอยู่คนเดียวคนหนึ่งชอบเจอผู้คนสองคนนี้มาคบกันคนอยากอยู่คนเดียวก็อยากอยู่แต่คนอยากออกไปข้างนอกก็อยากอยู่กับแฟนก็เลยพาแฟนที่ชอบอยู่คนเดียวเนี่ยไปเจอเพื่อนด้วยคุณคิดว่าอีกคนหนึ่งจะรู้สึก happy ไหมแน่นอนว่าก็ไม่เพราะเขาชอบอยู่คนเดียวถ้าถามว่าเรื่องนี้มีใครผิดไหมไม่มีใครผิดมันคือความชอบของแต่ละคนมันคือไลฟ์สไตล์ซึ่งมันอาจจะมีอีกหลายๆเรื่องมากๆครับที่มันคือไลฟ์สไตล์ไม่ตรงกันซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆอย่างหนึ่งในชีวิตคู่เพราะว่าความสุขของเราเนี่ยมันหน้าตาแบบเดียวกันไหมฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ครับถือว่าเป็นความใช่ไม่ใช่อย่างหนึ่งด้วยอันนี้คือสิ่งที่คุณต้องดูซึ่งคุณสามารถเช็คได้จากการที่คุณคุยกับเขาลองไปเดทกับเขาได้เจอกันได้คุยกันคุณจะสามารถรู้ได้ต่อมาข้อที่สามครับคือเป้าหมายในชีวิตครับถ้าหากว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่มีเป้าหมายในชีวิตแล้วคุณไปเจอคนที่ไม่สนใจเรื่องเป้าหมายชีวิตก็ใช้ชีวิตไปเรื่อยๆการใช้ชีวิตณปัจจุบันของคุณและเขาจะต่างกันมากแน่นอนว่าคุณก็จะรับไม่ได้ถ้าหากว่าคุณเป็นคนที่ไม่มีเป้าหมายอะไรใช้ชีวิตไปเรื่อยๆไม่ได้บอกว่าผิดถูกนะครับแต่คุณไปเจอคนที่มีเป้าหมายชีวิตชัดเจนจริงจังกับชีวิตมากการใช้ชีวิตของคุณก็จะแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ครับเราทุกคนมีหน้าที่ในการใช้ชีวิตของตัวเองสิ่งเหล่านี้ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญมากๆกับการที่คนสองคนเนี่ยจะคบกันไปได้เพราะการใช้ชีวิตของแต่ละคนกับความสัมพันธ์ของคนสองคนที่คบกันเนี่ยมันต้องเดินไปพร้อมๆกันมันจะไม่มีปัญหากันมากมายถ้าหากว่าเราสองคนต่างมีเป้าหมายที่มันไปทิศทางที่คล้ายๆกัน ต่อมาข้อที่สี่ครับมีเป้าหมายชีวิตแล้วเนาะข้อสามข้อที่สี่คือเป้าหมายในความสัมพันธ์เราก็จำเป็นต้องเช็คว่าเฮ้ยคนคนนี้มีเป้าหมายในความสัมพันธ์แบบไหนคนบางคนคุยกันไปคุยกันมาเอาสรุปคือฉันอยากเป็นแฟนแต่เธอดันไม่อยากมีแฟนก็จบตั้งแต่ตรงนี้เลยมีหวังคาดหวังมาตั้งนานกลายเป็นว่าไปไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเป้าหมายในความสัมพันธ์ก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันเพราะมันจะทำให้เราเนี่ยรู้ว่าอีกฝ่ายหนึ่งต้องการอะไรและความต้องการของเราเนี่ยมันตรงกับเขาไหมถ้ามันไม่ตรงเราจะได้รู้ไปเลยว่าคนคนนี้ใช่หรือไม่ใช่ไม่ต้องไปเสียเวลาคบเป็นสิบปีเพื่อรู้ว่าสุดท้ายแล้วเขาไม่อยากมีลูกเหมือนเราซึ่งอันนี้เราสามารถเช็คได้ด้วยการถามเนาะจากการคุยกันเนี่ยแหละคุยไปเรื่อยเราก็สามารถเช็คได้ถ้าเราถามเป็นจริงๆแล้วไอ้เรื่องตรงนี้จริงๆผมมีคอร์สที่ชื่อว่า Addicted นะที่สอนเรื่องนี้โดยเฉพาะว่าวิธีการคุยยังไงให้เราสามารถเจาะลึกถึงเรื่องพวกนี้ได้ผมมีสคริปต์ให้แบบมีคำถามเป็นร้อยๆข้อเลยว่าเฮ้ยคุณสามารถชวนคุยได้แบบนี้แบบนี้เพื่อเจาะคำถามแบบนี้เพื่อให้เกิดความผูกพันมากขึ้นรู้จักตัวตนกันมากขึ้นในคอร์สนี้จะมีสอนอย่างละเอียดพร้อมสคริปต์ให้เอาไปใช้ตามแบบไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลยซึ่งถ้าหากว่าใครสนใจนะตอนนี้ยังมีโปรโมชั่นอยู่คุณสามารถแอดไลน์ที่ ไลน์ แอท Chong Charis หรือว่าคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ก็ได้ครับต่อมาข้อที่ห้าครับก็คือวิธีการที่เขาจัดการกับปัญหาหรือเรื่องเครียดๆในชีวิตเขาคนบางคนครับเห็นตอนปกติบางทีเรายังไม่สามารถตัดสินอะไรเขาได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราต้องเห็นตอนที่เขาจนมุมด้วยเพราะคนเราเนี่ยจะเผยธาตุแท้ออกมาบางทีมันมาจากตอนที่เราจนมุมงั้นคุณต้องลองดูว่าเฮ้ยวิธีการที่เขาจัดการปัญหาเป็นยังไงเขาใช้อารมณ์กับมันไหมเขาสามารถจัดการปัญหาได้ไหมหรือถ้าเกิดจัดการไม่ได้เขามีวิธีการรับมือกับตัวเองหลังจากนั้นอย่างไรสิ่งพวกนี้ครับมันบ่งบอกอะไรได้หลายอย่างซึ่งอันนี้คุณจำเป็นต้องใช้เวลาในการค่อยๆสังเกตทั้งหมดที่ผมพูดมาห้าข้อนี้ครับเป็นสิ่งที่ล้วนต้องใช้เวลาในการค่อยๆสังเกตเพราะฉะนั้นการที่คุณค่อยๆเช็คอยู่ตรงนี้คุณไม่จำเป็นต้องรีบให้ใจเขาเร็วเกินไปก็ได้ค่อยๆดูไปค่อยๆให้ใจไปมันก็ไม่สายเกินไปเพราะสิ่งเหล่านี้มันทำให้คุณไม่จำเป็นต้องไปเสียเวลากับคนที่มันไม่ใช่และทำให้ชีวิตคุณเนี่ยมีโอกาสเจอคนที่ใช่ได้เร็วมากขึ้นจากการที่คุณเนี่ยตัดคนที่ไม่ใช่ออกไปให้เร็วที่สุดและหากว่าคุณนำห้าข้อนี้ไปใช้ผมเชื่อครับว่าคุณจะมีโอกาสเจอคนที่ใช่คบและไม่เสียเวลาได้ง่ายขึ้นมากครับถ้าหากใครเห็นว่าคลิปนี้ประโยชน์คุณสามารถกดไลค์กดแชร์ได้เลยครับแล้วพบกันคลิปหน้าครับ ผม Chong Charis ครับ